สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือแพะหลวงพ่อลัดเนี่ย พุทธคุณ นะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะ ช่วยกันคุณไสยพวกไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ครับผมกันของนะครับผมสองก็คือหนุนดวง ใครที่ดวงตกอยู่พวกนี้ก็คือใช้แพะหนุนดวงได้ครับผมสามก็คือเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นั่นเองครับผมสี่ก็คือค้าขายของอะไรพวกนี้ครับผมค้าขายดีมากครับผม ห้าก็คือเหมือนกับโชคลาภเราจะมีพวกลาภลอยอะไรพวกนี้ครับผม ประมาณนั้นครับผม หลักของการดูนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปครับผมแต่ตัวจริงเนี่ยผมต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวจริงแพะหลวงรัฐนี่หายากมากนะครับเพราะว่าแพะชุดหนึ่งเนี่ยแกะแค่200 ถึง 300 ตัวนะครับผมไม่ได้เยอะแบบเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกับเหรียญปั๊มพวกนั้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้จะมาสอน เขาเรียกว่าแพะ ศิลป์ ลุงผันวัดทุมชาติ ครับผมลุงผันก็เป็นคนหมู่บ้านกับผมครับผม เป็นคุณตาเพื่อนผมเอง ครับผมอันนี้ก็จะมาสอนวิธีดู แพะลุงผันแพะลุงผันนี่เล่นไม่ยากครับผม เพราะว่าเป็นศิลป์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างตัวนี้เป็นศิลป์ ยุคต้นครับผมดูยุคต้น นะครับสังเกตครับตรงปลายเท้านี่ตรงปลายเท้านี่ จะเหมือนก็ใส่บูทนิดนึงใช่ไหม ข้างหลังก็จะมีมันก็ใส่บูทนิดนึงใช่ไหม ผมแล้วหางปลายหาง ครับผม คือเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอย่างของลุงผันนะครับผม อันนี้ผมสอนไปคือหนึ่งรู้ศิลป์ก่อน เรารู้แล้วตัวนี้เป็นของลุงผัน รู้ศิลป์สองก็ดูคาบไข่ไหมครับดูคาบไข่ แม่ไข่ที่ผมสอนไปเรื่องเหลืองตาน้ำตาเห็นไหม ผม สามก็คือดูริ้วรอยเครื่องมือ นี่นะเครื่องมือที่ใช้ไปผมบอกว่า ผมดูริ้วรอยเครื่องมือที่ใช้ใช่ไหม คือสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีแค่ เลื่อยกับสิ่ว แล้วก็มีดแค่นั้นครับผมคือจะไม่ใช้ อย่างอื่น ใช่ไหมมันดูรอยมีดใช่ไหม รอยมีดใช่ไหมครับรอยมีดรอยเครื่องมือ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เสมอกันครับไม่ ผิวของแพะมันจะไม่เรียบ เนียนนะใช่ไหมมันจะมีรอยตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเหมือนกับรอยเครื่องมือ เขาคว้างเขาเซาะใช่ไหมครับดู ลองดูช่วงล่างครับช่วงล่างเห็นไหมช่วงล่างตรงนี้ไหม รอยเว้าเห็นไหม นี่กันไหมนี่ครับดูเป็นรอยมีดแท้ๆเลยไหม รอยมีดค่อยๆแงะค่อยๆแกะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยมีดค่อยๆแงะค่อยๆแกะ เห็นไหมครับผมนี่ ให้ดูครับเห็นไหมคราบความเก่าของมัน เขาก็แตกลั่นของเขาเอง เขากินตัวเองครับผมนี่ครับ ดูคราบไข่ดูคราบอะไร ที่ผมบอกไปว่าแพะ หลวงพ่อรัตน์จริงๆเล่น ทั้งหลวงพ่อรัตน์หลวงพ่ออ่ำนั่นแหละครับผมทั้งสอง คนเล่นสองอาจารย์นะครับผมเล่นไม่ยากหรอก คือเราต้องดูศีลเป็น แล้วก็สองดูความเก่าดูรอยเครื่องมือใช่มันจะไม่เรียบเนียน แพะโบราณนะครับผมคือเขาใช้เครื่องมือ ไม่เรียบเนียนนะครับผมอันนี้เป็นยุคต้น ซึ่งหายากพอสมควรนะเพราะว่าลุงผันเขาแกะชุดหนึ่งเนี่ยแค่10 ถึง 20 ตัวไม่เกิน30ตัวผมเนี่ยเห็นไหม อย่างศีลแบบนี้ เป็นสิ่งที่หายากมาก ผมเล่นแพะมา20กว่าปีเจอแค่ 2-3 ตัวเอง ไม่ค่อยมีหรอกหายาก ที่ผมบอกไปศีลนี้มีแค่เต็มที่ก็ไม่เกิน30ตัว ก็จะกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยนะแพะเขาไม่ได้ใช้คือได้มาเขาเก็บ แม่ความดูรอย แพะไม่ได้ใช้ผมอันนี้แพะเดิมๆเลย ก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นของลุงผันเหมือนกัน ลุงผันเหมือนกันตัวนี้ผมพกใช้อยู่ประจำ ตัวนี้ก็แปลแต่ว่าตัวนี้เป็นศิลป์ ลุงผันจะเป็นยุคหลังๆแล้วยุคท้ายๆได้ไหมแม่มีรองเท้าบูทเลยไหม มันจะมีรองเท้าบูท ใส่มันก็ใส่บูท ไหม แล้วคาบไข่คาบอะไรนะคุณดู อันนี้ผมแขวนตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเลยนะ แม่ดูคาบไข่คาบอะไรเนี่ย แม่ สีเดียวกัน แต่คนละยุคกัน อันนี้เป็นยุคหลังๆแล้วผมใช้อยู่ ผมตัวนี้แขวนอยู่ประจำ แล้วก็เนี่ยคุณดู ที่ผมจะสอนเนี่ย คือเราต้องโฟกัสเรื่อง คราบไข่ของเขาก่อน อันนี้เป็นขาวดำมันก็จะดูง่ายหน่อยใช่ไหมครับแม่ ดูความเก่าความอะไร แพะเล่นไม่ยากครับ เล่นไม่ยากเราต้องรู้ศีลก่อน มันมีศีลอยู่ไม่กี่ศีลหรอกครับเนี่ย ลุงผันเนี่ยคือท่านแกะให้ทั้งหลวงปู่อ่ำด้วยนะ หลวงปู่อ่ำก็แกะนะครับผม ตอนท่านบวชเรียนอยู่ท่านก็บวชเรียนก็ ท่านก็ได้แกะแพะให้หลวงปู่อ่ำด้วยท่านเรียนจากครูพับมา เห็นไหม ดูวิธีการขึ้นโครงที่ขาไหม จะคล้ายๆสไตล์เดียวกับของครูพับครูพับจะขึ้นขาแบบนี้ ไปลองใครมีแพะ หลวงปู่อ่ำครูพับมันก็ไปดูได้ครับผมเขาจะขึ้นขาสไตล์เดียวกัน เพราะว่าเขาเรียนมาจากครูพับเหมือนกัน ครับผมเห็นไหมแต่ผมบอกสอนเทคนิคไปที่ผมสอนนะคือรอยเครื่องมือ ดู บางคนส่งแพะมาให้ผมดูเยอะเลยส่งทุกวันเลย บางคน 4-5 ตัว 4-5 ตัวทุกวัน ผมสอนแล้วคุณลองพิจารณาดูว่ารอยเครื่องมือโบราณอ่ะ เขาใช้แค่มีดครับ แค่มีด กับสิ่วแค่นั้นเอง แล้วก็เลื่อยฉลุ เขาไม่ได้ใช้เครื่องกอฟันนะมันเรียบเรียบเรียบนี่มันมีรอยตะปุ่มตะป่ำเห็นไหม รอยไม่เสมอกันเนี่ย รอยคว้ารอยแงะคุณต้องดูคุณต้องเปิดใจอ่ะเปิดใจแล้วก็ยอมรับอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นเนี่ยมันหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่อลัด ถูกตัวละพันสองพันเงี้ยมันไม่มีหรอกครับผม ในพื้นที่ตัวเองก็หลายตังค์แล้วนะครับ บอกให้ของไม่มีด้วยนะ ตอนนี้มีคนหากันเยอะมาก เพราะใช้แล้วเกิดพุทธคุณดี ใช้แล้วเฮงใช้แล้วรวย โชคลาภมาแบบไม่ขาดมือเลย อะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ สำหรับใครใช้แพะ สายวัดหนองกระบอกก็จะรู้ดี ครับลองดูที่ผมสอนไปนะ ดูศีล ดูคาบไข่งั้นรอยข้อมือแค่นั้นนะครับผมจบจ่ายเงิน ไม่มีอะไรยากครับผม ใครมีที่สวยแบ่งปันให้ผมก็ส่งมาเลยครับผมทางไลน์ทางข้อความ ครับยินดีรับเช่าทุกสภาพครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้ผมเอกร้องก็ขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆครับผมค่อยๆลง ครับขอบคุณครับ